Штурм, підар в окопах. Підари отут уже там.
Ok, ok, ok. Hey, coge las armas.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาดูช่องของวานูกันนะมาดูคลิปเกี่ยวกับทหารกันนะเป็น น่าจะเป็น อี พี ต่อเนื่องที่ผมเคยทำไปแล้วนะในสนามเพาะของยูเครนนะในหนึ่งวันเนี้ยนะครับเขาต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างยาวเลยนะใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะมันเป็น อี พี ต่อเนื่องกันมานะผมนะ เมื่อประมาณสามวันที่แล้วนะช่องนี้เขาได้ลงคลิปใหม่ไปอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะชื่อคลิปบอกว่าทหารรับจ้างโคลอมเบียนะในสงครามยูเครนนะผมนะอ่ะก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับสนามเพาะอีกเหมือนเดิมแหละนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม มันก็จะเป็นภาพแบบ คล้ายๆที่เราเคยดูไปแล้วนะ เออ ในสนามเพาะแห่งนี้นะครับ แต่เป็นของทหารรับจ้างเนี่ยชื่อคลิปเขาบอกเนี่ยนะเรา คลิปนี้น่าจะได้เห็นอะไรอีกมุมหนึ่งนะฮะ นี่หลุมสนามเพาะเนี่ยมันทำอย่างดีเลยเนี่ยมีตะคงตะข่ายมีอะไรด้วยนะ นี่มันตารางอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นตารางงานกะเข้าเวรหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นตารางแบบเข้าเวลาไหนบ้างอะไรเงี้ยนะใครอยู่ประจำจุดไหนบ้างอะไรเงี้ย เหมือนตอนที่เราไปเข้าเวรตามจุดต่างๆในหน่วยรบของกองร้อยทหารนะนะเออ
Listo.
Listo, todo bien.
Yo lo llevo recargando.
เป็นภาษาสเปนนะฮะ
Sí, sí, sí.
ภาพบรรยากาศนะครับผมเป็นคลิปที่เราดูไปแล้วนะ พวกสถานที่ต่างๆแต่ก็ยังมีเสียงปืนเสียงอะไรที่แบบว่ายิงเข้ามาอยู่เรื่อยๆหรือว่าอะไรนะ อืม รีบมาหาฉัน เดี๋ยวนี้เรามีคลิปของหน่วยรบของ ซี ซี โอ นะมานำเสนอนะน่าจะเป็น ช่วงไม่ช่วงเย็นก็ช่วงดึกๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะลงนะครับผมนะ
¿Se ha venido atrás?
มีคลิปเดือดอีกแล้ว นะผม
¿Ha venido atrás? A ver. Pero escucho que venía de atrás. Vale, vale.
ศัตรูได้ยินเสียงมันมาจากด้านหลังไม่หรอกแค่นั้นแหละนะโอเคนะครับผม มันก็ประมาทไม่ได้นะมันอาจจะมีศัตรูรอบทิศหมดแหละ
Sí. Muévete de ahí, maño. <laughs> Te tiene ahí, espera.
¿Lo están viendo, vale? ¿Aquí dónde está?
Ahí con la munición.
ขัดปืนเหรอขัดอะไรวะ แต่มันทำอย่างดีเลยวะ พวกกระสอบทรายต่างๆที่วางเป็นบังเกอร์ต่างๆเนี่ยโอ้โหมันทำต้องสูงเลยนะ อืม ทำซะอย่างดีเลย คลิปประมาณสิบสี่นาทีนะครับผมน่าจะให้เราดูในสนามเพาะแหละนะครับผมนะ ทหารรับจ้างโคลอมเบียในสงครามยูเครนนะ ในสนามเพาะหนึ่งวันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว เราจะไปดูคลิปนี้กันว่าเขาได้ยิงศัตรูหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจำลังกระสุนอันนี้ได้นะคราวก่อนที่เขาเติมลูกกระสุนนะ เออเนี่ยปืนเปินพวกกระสอบทรายบังเกอร์ต่างๆผมจำได้นะ มันเป็น อี พี ต่อเนื่องกันมานะที่เราได้รับชมไปแล้วนะที่ผมทำลง ลงไปแล้วนะผม ตั้งฐานรับนะเออคอยระมัดระวังพื้นที่ตรงนี้นะ ก็ดูบรรยากาศนะว่าเขาทำอะไรบ้างครับ มันจะมีคำถามที่อยู่ในหัวคุณนะว่าถ้าคุณเจอฐานแบบนี้นะ ที่เขาแบบตั้งฐานรับมือกับคุณอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดคุณแบบคือพยายามที่จะโจมตีเข้ามาคุณจะทำยังไงนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ คุณบังคับโดรน เนี่ยนะสักสองสามลำเนี่ยที่บรรทุกระเบิด
No te pongas nervioso, ¿eh? Que no te pongas nervioso.
พุ่งเข้ามาเนี่ยฐานแบบนี้ก็แทบจะแบบเละแล้วครับนะเออ เดี๋ยวนี้อย่าลืมนะว่าโดรนแม่ง สามารถทำงานได้ทุกสถานการณ์ที่มีหลุมสนามเพาะที่แข็งแรงแบบนี้นะมันสามารถระเบิดให้มันเละไปได้หมดนะผมนะมันขึ้นอยู่กับจำนวนนะที่คุณจะใช้กับมันนะผมนะ พวกไม้พวกนี้มันก็ไม่ได้แบบว่าแข็งแรงอะไรมากหรอกนะมันโดนระเบิดเข้ามันก็ไหม้เหมือนกันนะมันก็พังเหมือนกันนะ แล้วไหนกับพวกลังระเบิด ลังกระสุนต่างๆที่มันโดนไฟแล้วมันก็ระเบิดอีกนะมันแบบ ถ้ามันโดนเข้าจังๆเนี่ยมันก็ ไฟไหม้เหมือนกันนะไอ้พวกฐานพวกนี้นะ
Ey, no salgan, no salgan.
No salgo, no salgo, no salgo.
เสียงปืนมันดังอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่ามาจากตรงไหนมั้งหรือว่าฝั่งนี้ยิงออกไปก็ไม่รู้
Bienvenidos a la guerra de Ucrania.
ยินดีต้อนรับสู่สงครามยูเครนนะครับผม <laughs> รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นสงครามยูเครนนะนะเออโหถ่ายแล้วเวียนหัวหมดเลยเนี่ยคลื่นไส้แล้วเนี่ยผม แต่สนามเพาะนี่มันใหญ่นะมันยาวด้วยนะ เออ
Mentira, ¿quieres decir algo? ¿Quieres decir algo?
อยากจะพูดอะไรสักอย่างไหม
Estamos bien.
เราสบายดีครับเราโอเคนะ
Estamos aquí listos para lo que sea.
พวกเราคือที่พร้อม สำหรับทุกสิ่ง
Listo, pues.
cinco cuarenta y cinco,
พร้อมดี
Vale.
cinco cuarenta y cinco para volver a
ห้าสี่ ห้านี่คือห้าสี่
acá cuando se acabe.
ที่จะเทมันออกมาที่นี่นะกล่องนี้
Listo. Acá de, de cadena.
เมื่อเสร็จแล้วนะอืมโอเค เขาสบายดีนะเราอยู่ที่นี่นะพร้อมแล้วทุกสถานการณ์นะ
Calma, calma. Estamos observando al indígena.
เรากำลังสังเกตศัตรูนะครับผมไหมอืม มันเป็น พื้นที่ที่พวกเขายังคงยิงพวกเราจากบังเกอร์นะครับผม
Sí. Acá, ¿no?
แสดงว่ามีศัตรูอยู่ ไม่ไกลนะเออ
Ahí viene. Ahí viene cohetera. Viene.
ปืนใหญ่จรวดพวกนะฮะฉันเห็นมาหมดแล้วนะครับผมเครื่องยิงพวกเออจรวดต่างๆนะ จัดไป
<laughs>
Granada. La artillería nosotros, ¿dónde está?
Ha tirado antes, el racimo.
¿Ha tirado antes? ¿La racimo?
Sí, una de racimo para allá, sí.
สงครามนี่มันมีแต่ความสูญเสียอย่างเงี้ย
Esa es nuestra. No. Creo que sí. O no, no sé.
ในยุคสมัยนี้แม่งโห
No escucho bien.
นึกว่าจะไม่มีเกิดขึ้นได้แล้วนะสงครามนะ แบบว่าสงครามใหญ่ระหว่างประเทศกับประเทศรบกันเนี่ยนะนึกว่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วนะ แต่นี่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะ รัสเซียยูเครนแบบโหประกาศสงครามนะเออ
Esa es nuestra. Esa es nuestra. Escucha ahora. Pam, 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 pam.
ลากยาวเข้าสู่ สามสี่ ปีแล้วเนี่ย
Штурм, підар в окопах. Підари отут уже там. Внимательно, де зброю?
Ok, ok, ok. Hey, coge las armas. Coge, han entrado.
Хоп, хоп. Давай, давай, давай.
Ah, han entrado.
Han entrado, han entrado.
นี่เหรอวะบอกให้เอาอาวุธออกไปดูตรงนู้นเหรอ ว้า ไปข้างหน้าเลยอ๋อใช่คนเมื่อกี้ก็น่าจะมาพูดบอกว่าให้ออกไปดูด้านนอกนะเอออย่ามาอยู่ด้านในอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> ไอ้นั่นบอกว่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวไปหยิบอาวุธก่อนอะไรเงี้ย
Creo que han entrado ya por allí. Sí. Han entrado por allí, eh, están entrando por la posición.
What the fuck จะอยู่กันหลายคนนะเป็นสิบแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอยู่กันเยอะมากนะ ช่วยกันดูคนละทิศคนละทางนะเออ เนี่ยอยู่อยู่กันโคตรเยอะเลยเนี่ย สถานการณ์มีความซับซ้อนนะผมว่ามันดีนะ <laughs> ทหารรับจ้างต่างชาติ มีอะไรบางอย่างพังอยู่ตรงนั้นเหรอ สงครามที่ไม่รู้จักจบ แต่ยูเครนก็ระดมพลนะฮะ นักรบหลายๆประเทศเข้าไปช่วยเยอะนะอืม ไม่จบอ่ะ เพราะว่าลากยาวแน่นอน เพราะว่า <laughs> ดูแล้วกำลังคนเนี่ยนะ ดูเหมือนจะมีปัญหานะ แต่เอาก็จริงก็ หลายๆประเทศก็เข้าไปสนับสนุนยูเครนเยอะนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบรัสเซียนะ มาลุกลานประเทศคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ส่งกำลังคนเข้าไปช่วยนะเออ เพียบเลยนะ
Salmo, Salmo, ya han cruzado Bug y Desna. Van para adelante.
พวกเขาเดินไปข้างหน้านะครับ พวกเขานี่คือทหารรัสเซียเหรอ เห็นเหรอ หรือว่าไง น่าจะใช่แล้วมั้ง <laughs> พวกเขาบอกว่าที่พวกเขาอยู่ที่นั่นกันหมดเหรอ
Oh, oh.
เป็นสถานการณ์ที่ เริ่มจะตึงเครียดแล้ว เดี๋ยวต้องติดตาม อี พี ต่อไปเนี่ย เวลาจะถึงจุดที่มันแบบคลายแม็กซ์มันๆแล้วเนี่ยแม่งคลิปแม่งมักจะจบเนี่ยเหมือนหนังละครแบบว่าซีรีส์ไทยเลยเนี่ย <laughs> อุ้ย หัวระเบิด อาร์ พี จี นะพวกนี้ มีครบหมดคลังแสงนะตรงเนี้ยนะ พวกอาวุธต่างๆมีครบมือหมด
Sigue, sigue, han adelantado ya.
เดินหน้าต่อไป
Derecho, está derecho.
แต่บังเกอร์สนามเพาะตรงนี้มันดีว่ะ ทำหลุมไว้โคตรแข็งแรงเลยครับ ดูจากการที่แบบเอาไม้ขึ้นไปวางอะไรใช่ไหม ทำได้อย่างดีเลยนะตรงนี้นะ อืม น่าจะอยู่มานานแล้วด้วย
¿Cuál?
หลายเดือนแล้ว เลยตรงนี้นะ
No sé de quién es ese. Ese creo que es de Río, ¿no? No es de Río ese.
¿Cómo que dijo que habían entrado?
Que posiblemente que estemos, que, que han entrado por ahí o están entrando por allí.
Ah, seguro por allá por el lado de ella.
Sí.
Ahí luego, ¿qué fue lo que pasó, lobo? Luego que todo el mundo corre y no hace nada.
Que hay un herido aquí en la persona acá. Caballo, creo que es.
¿Caballo?
Caballo.
Caballo es, mira, aquí, mira acá.
¿Caballo está bien?
¿También?
Él salió ahorita para allá.
เขากำลังจะย้าย ตำแหน่ง ไปที่อื่นเหรอวะเนี่ย
También que salió por allá y la pilla allí.
Tímbrale, tímbrale al Titi.
เขาบอกว่ามันมีคนบาดเจ็บอยู่ด้วยนะ
Tímbrale al Titi.
อยู่ไหนอะคนบาดเจ็บอะอ๋อคนบาดเจ็บที่เขาลากมาปะ อันนั้นมันคลิปเดียวกันปะวะ น่าจะคลิปเดียวกันนะ อ๋อที่เราดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
Y el hijo de puta de pena, ¿para qué está, pues? No me salí.
ว้าเหี้ย
Marica, que me quiero meter por la sesenta y tres.
¿Sí?
อยู่กันเยอะมันค่อนข้างที่ จะหลายความคิดหน่อยนะ
No, pues yo he dicho que estaban heridos tú.
เขาบอกว่าคุณได้รับบาดเจ็บนะ เขาว่าผู้บาดเจ็บคือคุณนะ อะไรวะเนี่ย ยังไม่เห็นคนบาดเจ็บเลยคนบาดเจ็บน่าจะนั่งอยู่มั้งนอนอยู่ ป่ะเออ
Tú uno que se y uno acá que, que dirija, marica. Venga.
ผู้ที่มีชีวิตอยู่อยู่ที่นี่นะโดยตรงนะครับผมพร้อมโอเค
Listo.
ส่วนนี้เขาประจำฐานนะหนุ่มสนามเพาะเขาตั้งเป็นฐานทัพอยู่ตรงนี้นะ ศูนย์ บัญชาการต่างๆ
¿Tú tienes?
ก็อยู่ตรงนี้แหละหลายคนหลายสิบคนตั้งรับมือ ตั้งรับมือศัตรูที่กำลัง จะลุกคืบมา
Oye, ¿cuántas ratas tenéis aquí?
บุกอะไรเงี้ยนะเออตั้ง ฐานรับไว้
¿Cuántas ratas tenéis aquí?
เดี๋ยวน่าจะมีหลาย อี พี จัดนะเออช่องมาดูเลยเดี๋ยวต้องติดตามดูเรื่อยนะ รู้สึกหลังๆเนี่ยเขาจะมา อี พี แบบว่าสนามเพาะนะเออ ก็เดี๋ยวติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะเป็นการดูแบบว่าผ่อนคลายมากนะเราดูคลิปคือทหารแม่งยิงกันแบบเห็นศพเห็นอะไรแม่งมา หลายคลิปแล้วแม่งเครียดนะเออมาดูคลิปแบบ ดูคลิปเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรบ้างนะเออก็ดูแบบว่าผ่อนคลายเป็นการแบบว่ารีแลกซ์ตัวเองบ้างนะผมนะเดี๋ยวติดตามไว้ครับช่องนี้เดี๋ยวผมมา ทำ react ต่อเรื่อยๆนะผมนะเนื้อหาค่อนข้างดีนะเออก็เป็นคลิปแบบดูได้แบบสบายๆนะผม